มาดูกันดีว่าหนังไก่ทอดของเราวันนี้จะรอดหรือจะร่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความกรอบกันว่ามันจะกรอบระดับไหน เราก็ค่อยๆขยันกลับนะครับ เพื่อว่ามันจะไม่ไหม้ อีกด้านหนึ่ง อดใจไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวขอลองชิมก่อนดีกว่าขอลองชิมชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกันเนาะ <coughs> ฟังเสียงนะ เขาเปิดดูใน Facebook อ่ะเจอหนังไก่ทอดน่ากินมากเลยเดี๋ยวเรามาลองทำหนังไก่ทอดกินกันดีกว่าไหมเดี๋ยวขอเข้าไปดูสูตรแป๊บนึงเดี๋ยวเรามีหนังไก่อยู่เดี๋ยวเราลองมาทำกินกันดีกว่าเดี๋ยวขอลองไปดูแป๊บนึง โอ้ยได้เห็นภาพแล้วแบบว่า แม่งโคตรฟินเวอร์อ่ะคือตอนนี้ก็อยากอยู่แล้วด้วยไงพอไปเห็นใน Facebook อ่ะมันก็เพิ่มความอยากทวีคูณไงไม่รู้จะลงอะไรแบบตอนนี้ดูเวลา เพื่อนๆ5 ทุ่ม เท่าไหร่ 5 ทุ่ม 35แล้วลงให้อยากแล้วแบบ มาลงอะไรตอนนี้อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราไปเตรียมหนังไก่แล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์แล้วเราก็ไปทำหนังไก่กันเลยดีกว่านะครับไป เอาละครับนี่ก็เป็นหนังไก่นะครับที่เราไปเอามาจากตู้เย็นเมื่อกี้มาเดี๋ยวเรามาล้างกันก่อนเลยดีกว่า ทำความสะอาดเพื่อความสะอาดนะครับผม ก็ล้างผ่านน้ำไปเลย ล้างไปเยอะๆครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำ ล้างไปเลย มาเดี๋ยวเราเตรียมตะกร้าอีกอันนึงดีกว่า เราล้างแล้วก็เราก็จะได้ใส่อันนี้ไปเลยล้างทีละชิ้นเลยครับ นี่ ล้างหนังไก่กัน เพื่อความสะอาดนะครับล้างทุกชิ้น ช่วงนี้เป็นโควิดก็ออกไปไหนก็ลำบากลำบาก นะ จะออกไปตลาดนัดก็ไม่ได้อะ กลัวจะติดโควิดเราก็ต้อง นั่นแหละ ทำเอง เราล้างแล้วเราก็ล้างอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อย นี่นะครับก็เป็นหนังไก่ที่เราล้างเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยดีกว่า ใส่เข้าไปเลย แล้วเราก็ ใส่แป้ง อันนี้ก็เป็น แป้งทอดกรอบนะครับ ใส่ไปเลย2 ช้อน ใส่2ช้อนก่อนแล้วก็เราก็มาใส่เกลือ นี่เกลือ มาใส่เกลือ ใส่เกลือนิดหน่อยครับใส่มากเดี๋ยวมันก็จะเค็ม ใส่แค่นี้ครับ ใส่เข้าไป รสชาติ ก็ใส่อะไรอีกนะ ใส่ ผงชูรส ผงชูรส ใส่ไป แค่นี้พอครับ แต่ผมล่วง แล้วก็ขยำขยำขยำให้มันเท่ากันนะ ขยำไปเลย ให้มันเข้ากัน ของเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะครับเพราะหนังไก่มันอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมตากล้อง ตากล้องบอกโอเค ไม่ดราม่าเรื่องถุงมือกันนะครับ <laughs> อันนี้ทำกินเองนะครับมือเราก็ล้างสะอาดแล้วนะครับอันนี้เราก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราตั้งน้ำมันให้มันเดือดกันเลยดีกว่านะครับ ล้างมือก่อน มาเดี๋ยวเรามาเอาน้ำมันใส่นะครับ ใส่นะ จุดแก๊สครับผม วันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีว่ามันจะรอดหรือมันจะร่วงนะครับ ไม่เคยทำเหมือนกัน ต้องลองดูครับดูดิว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนน้ำมันมันร้อนเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันเรามันร้อนหรือยังมาเข้ามาดูนี่วิธีเช็คของเรานะครับง่ายๆเลยไม่ต้องดูอะไรมาก ลองจุ่มเข้าไป ใช้ได้แล้วใส่เลย ไม่ต้องลีลาครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย ถ่ายแล้วพี่ อุ้ยโคตรกระเด็นอ่ะกระเด็นมาก มาดูกันดีว่าหนังไก่ทอดของเราวันนี้จะรอดหรือจะร่วงนะครับ <laughs> เราต้องมาลุ้นกันอีกอยากกินไม่พอต้องมานั่งลุ้นอีกจะรอดหรือจะร่วง จะกินได้หรือเปล่า ใส่เข้าไปใส่แค่นี้ก่อนนะครับ ใส่ให้แค่เต็มกระทะพออย่าไปอัดมันนะครับเดี๋ยวมันจะติดกัน แล้วก็ค่อยๆคนไป ค่อยๆคนไป เห็นบางเพจนะเขาทำอย่างนี้ ขอโทษไงเนี่ยอย่างเงี้ยเขากลัวน้ำมันกระเด็นใช่ไหมอย่างเงี้ย กันไว้น้ำมันกระเด็นมันก็ต้องกันไว้หน่อย <laughs> ก็ค่อยๆเจียวไป โอ้ยชิ้นใหญ่มากอะ แต่ว่าชิ้นมันใหญ่เงี้ยเดี๋ยวคอยดูตอนสุกเถอะ ผมว่ามันน่าจะหดอีกนะ ทิ้งไว้ก่อนนี่นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากกินก็ลองไปทำตามผมได้นะครับแต่ตัวเองยังไม่รู้เลยจะรอดหรือจะร่วงบอกคนอื่นมาทำแล้ว นั่นแหละฟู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  แจ่มเลย เฮ้ยถ้าแบบนี้เราจะกินกับหม่าล่าได้ไหม หนังไก่ กินได้ไหม กินได้นะ เดี๋ยวเราลองทำให้เพื่อนๆกินเอ้ยเดี๋ยวเราลองทำให้ เดี๋ยวเราลองกินให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า ค่อยๆกลับนะครับ ทิ้งไว้ก่อน บอกเลยหนังไก่ทอดของเรานี่อร่อยที่สุดใน3โลก <laughs> ต้องอร่อยที่สุดใน3โลกใช่ไหมตากล้องอย่าหือ อย่าอือพูดเองชมเอง อันไหนขาวๆเราก็กลับไว้ ให้มันเหลือง เห็นไหมนี่ใกล้จะเป็นสีเหลืองทองแล้วเดี๋ยวเรามาดูความกรอบกันว่ามันจะกรอบระดับไหน เราก็ค่อยๆขยันกลับนะครับ เพื่อว่ามันจะไม่ไหม้ อีกด้านหนึ่ง หนังไก่มันอร่อยในตัวอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะครับแค่ใส่เกลือผงชูรสแค่นี้ก็พอแล้วครับ ต้องขยันขยันคนหน่อย อันไหนที่คิดว่ามันน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปพักก่อนนะครับ ชิ้นเล็กๆเอาขึ้นไปพักก่อนเลยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนอุ้ยหล่น นี่นะครับ ถ้ามันสุกแล้วมันจะไม่ค่อยฟูแล้วนะครับเราก็เอาขึ้นมาพักเลย อุ้ยเสียงดังฟีดนะ นี่ แล้วก็ขึ้นมาพักก่อนโอเคครับเดี๋ยวที่เหลือที่นี่เดี๋ยวผมขอไป ทอดให้มันเสร็จเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาชมตอนที่เสร็จกันเลยดีกว่านะครับโอเค นี่กระทะที่สองนะครับใกล้ละ โอ้ยสีเหลืองทอง เห็นแล้วน้ำลายไหล กระทะที่สองแล้วก็เอาขึ้นเลยครับ หมดแล้วนะ พักไว้ก่อน อดใจไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวขอลองชิมก่อนดีกว่า ขอลองชิมชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ฟังเสียงนะ โคตรกรอบเลย อร่อยครับสุดยอด เอาใส่จานแล้วเราก็ไปนั่งกินกันเลยดีกว่านะครับไป ครับ ใส่ไปเลยนะครับมา หนังไก่ของเราวันนี้ สุดยอดจริงๆ นะ นี่หนังไก่เรา นี่นะครับก็เป็นหนังไก่ทอดของเรานะครับที่เราได้ทำเสร็จกันมาเป็นที่เรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า ชิ้นไหนดีวะ ชิ้นนี้ก็ได้ ใหญ่ๆหน่อย นี่ ชิ้นนี้เป็นไงฮะโอ้ยเหลืองกรอบทองเลยมาเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า อร่อยเปล่า โคตรอร่อยอ่ะ แหม อยากกินทีท่า รอไปก่อน <laughs> เสียงแบบกรุบมากอะ กรอบมาก ถ้าใครอยากจะลอง สูตรนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะครับ บอกเลยอร่อย กินแล้วบอกจริงๆหยุดไม่อยู่อ่ะ ฟินจริงๆ เอาป่ะ ตากล้องกินหน่อยไหม แน่ไม่ให้เดี๋ยวก่อน ปล่อยให้อยากปล่อยให้รอไปก่อน โคตรเด็ดเลยเพื่อนๆ สงสารตากล้องเอาที่ไหน เดี๋ยวพี่จะเลือกชิ้นสวยๆให้น้อง ใจเย็นๆไหนดีวะ ชิ้นนี้ก็ได้ ป้อนกินแล้วกิน ฟังเสียง อร่อยป่ะเนี่ยตากล้องบอกอร่อย <laughs> แล้วก็ กินต่อ อร่อยมาก อย่างที่เราบอกไว้ว่าเดี๋ยวเราจะลองมาโรยผงหม่าล่าดูนะครับว่า มันจะอร่อย ขึ้นหรือเปล่านะ หม่าล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาฉีก อุ้ย แค่กลิ่นก็แบบเผ็ดแล้วอะ ฮะไหนๆก็ลอง เรามันพิสดารอยู่แล้ว เขี่ยก่อน นี่นะครับผงมาล่า นี่นะครับผงมาล่า นี่ โอ้เผ็ด แต่อร่อยแต่มันเผ็ดนะ เผ็ดมาก นะ แต่อร่อยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ มันเหมือนพริกป่นอะดูดิเพื่อนๆดูดิ มันเหมือนพริกป่นเลยอะ มันก็ออกมาเผ็ดแบบมาล่าเลยนะ ตั้งแต่มาม่าเผ็ดแล้วไม่เข็ดอีกแล้ว อยากกินแล้วสิ <laughs> อร่อยนะ ถ้าใครอยากจะลองเอาไปทำกินก็ลองไปทำกินได้นะครับไม่จดลิขสิทธิ์ครับ <laughs> อร่อยอยู่ใช้ได้ ดูหน้าตากล้องแล้ว กลืนน้ำลายดังเอือกเอือก <laughs> วันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราก็แค่อยากจะทำหนังไก่ทอดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับผมว่าทำกินเองเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ <laughs> ยังจะห่วงกิน <laughs> วันนี้นะครับช่องคุณตั้มอินดี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุณตั้มอินดี้ด้วยนะครับ วันนี้ช่องคุณตั้มอินดี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เด็ด